สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพครับ ผมบอกแล้วว่าตึกถล่มเนี่ย มันมีอะไรลับลมคมใน ผมมองตั้งแต่ครั้งแรกแล้วผมบอกว่า เฮ้ยมันน่าจะ ส่อทุจริตหรือเปล่า เพราะตึกสูงขนาดนี้เนี่ยนะครับ เหล็กที่ทำการก่อสร้างเนี่ยมันจะต้องเป็นเหล็กที่มีมาตรฐาน มันต้องเหนียวนะฮะไม่ใช่เหล็กเปราะ และเหล็กข้ออ้อยเนี่ยมันต้องใหญ่กว่านี้ เพราะตึกมันสูงนะครับมันต้องรับน้ำหนัก ผมถึงฟันธงไปเลยผมบอกว่า มันน่าจะมีการทุจริตเกิดขึ้นนะครับ ไม่อย่างไรก็อย่างหนึ่ง เห็นไหม <coughs> พอผมพูดออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมีการตรวจสอบกันมี ทีวีหลายช่องมี บรรดาผู้สังเกตการณ์นะโซเชียล หลายสิบแห่ง ได้ร่วมกัน หาข้อมูลได้ร่วมกัน เปิดโปง ในที่สุดก็ เริ่มเห็นเค้าลาง ว่ามันน่าจะมีการทุจริต นะเกี่ยวกับเรื่องเหล็กเรื่องปูนนะครับ เรื่องโครงสร้างต่างๆก็ขนาดสร้างมาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถล่มลงมาไม่เป็นท่า แล้วถ้าสร้างต่อเนี่ยนะฮะถ้าไม่ถล่มวันนี้เนี่ย แล้วสร้างต่อเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นมากกว่านี้ นั่นก็คือความตายที่จะเยอะกว่านี้ครับ ไม่ใช่ สามสี่สิบ คน แต่จะตายเป็นพันฮะ เพราะอะไรครับ เพราะตึก ห้าหกสิบ ชั้นเนี่ย นะ สามสี่สิบ ชั้นเนี่ย จะต้องมีพนักงานของสตง.เข้าไปนั่งทำงานกัน เยอะแยะมากมายมีอุปกรณ์มีตู้ เก็บเอกสารนะครับ มีคอมพิวเตอร์มีแอร์ มีน้ำนะฮะ อะไรต่ออะไรเยอะแยะนะน้ำหนักมันก็จะมากขึ้นหลายร้อยเท่า นะครับแล้วถ้ามันยุบลงมาอย่างนี้เนี่ยตายเป็นพัน นี่แหละครับถึงบอกว่า สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินณเวลานี้คุณต้องตรวจตัวเองแล้วครับ เห็นหน่วยงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงาน ท้องถิ่นเนี่ยกลัวนักกลัวหนาโอ้โหสตง.เข้านี่ กินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่ถ้าคนไหนที่เขาบริสุทธิ์ผุดผ่องเนี่ย มึงจะเข้ามาสักกี่องค์กรเขาก็ไม่ได้หวั่นหวั่นหรอกครับ แต่ถ้าคนชั่วๆเนี่ย นะแค่นี้มันก็ตกตะลึงพรึงเพริด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ มันจะต้องตรวจเจ้าหน้าที่สตง.ด้วย ว่ามีการเรียกมีการเรียกรับ เงินเปอร์เซ็นต์กันจริงหรือเปล่า นะครับ แล้วมีการทุจริตหรือไม่ไอ้เรื่องทุจริตนี้ชัดเจนฮะ บอกได้เลย นะครับลองตรวจเหล็กดีๆ วันนี้เริ่มมีข่าวออกมาแล้วไง บอกว่าเฮ้ย อ่า น่าจะเหล็กไม่ได้มาตรฐาน น่าจะเป็นเหล็กที่มาจากจีน ถ้าเป็นเหล็กของรัฐบาลจีนที่เขาผลิตโรงงานที่มีมาตรฐานเขาได้มาตรฐานครับ ไม่งั้นเขาส่งไปขายต่างประเทศไม่ได้ แต่มันก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่ปลอม <coughs> นักธุรกิจจีนเนี่ยมันปลอมทุกอย่างเลยครับมันเลียนแบบทุกอย่าง แม้แต่ไข่แม้แต่ข้าวแม้แต่หมูนะ แม้แต่เนื้อสัตว์ แม้แต่ปลาหมึกนะที่เอายางพารามาทำเอาอะไรต่อมีอะไรเนี่ย นะครับมันปลอมทุกอย่าง เพราะฉะนั้นมันก็ไม่น่าแปลกใจเลย ที่คนเหล่านี้จะเอาของปลอมมาใช้กับประเทศไทย เพราะอะไร เพราะข้าราชการไทย นักการเมืองไทย นะเจ้าหน้าที่รัฐ บางกลุ่มบางพวกบางคนมันเฮงซวยครับ ชอบรับสินบน นะชอบรับสวย โดยไม่คำนึงถึงหรอกครับว่าประเทศชาติจะพินาศชิบหายอย่างไร อย่างกรณีขนจีนเทาเข้ามาเนี่ยเข้ามาแย่งอาชีพคนไทย ขนจีนเทาเข้ามานะครับ ตั้งบ่อนตั้ง อะไรต่อมีอะไรนะฮะ จนประเทศไทยพินาศชิบหายเท่าทุกวันเนี่ย แค่นั้นยังไม่พอ ขนเอาพม่าเถื่อนขนเอาเขมรเถื่อน แล้วก็ปล่อยให้มันมากลางมาใหญ่มาโตแย่งอาชีพคนไทยแย่งการเรียนแย่งการศึกษา แย่งการรักษาพยาบาล นะ แถมแย่งเรื่องของการให้สัญชาติณเวลานี้โรฮิงญาก็ มีนอมินี ที่เป็นมุสลิมไทย นะครับกว้านซื้อที่ซื้อทางกันวินาศสันตโรหมด ใครไม่ให้ก็ใช้อิทธิพล มีการสร้างฟาร์มฟาร์มแพะฟาร์มวัว นะฟาร์ม แกะ ขี้เหม็นไปทั่วทั้งหมู่บ้าน คนอยู่ไม่ได้ก็ย้ายออกย้ายออกมันก็ครอบครองทั้งหมด เนี่ยฮะ ประเทศไทยทุกวันเป็นอย่างนี้ แต่ก็แปลกใจครับ คนไทยก็ยังไปเลียหน้าแข้งเลีย ส้นเท้าเลียส้นมือส้นตีนของนักการเมืองอยู่ เห็นแก่เงินห้าร้อยหกร้อย โอ้โห ไม่มีจิตใจที่จะรักลูกหลานของตัวเองในอนาคตเลย ไม่ดูเลยว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไง ลูกหลานของพวกคุณจะอยู่กันยังไง นะฮะ ผมถึงบอกว่า ถ้าคนไทยยังเป็นอย่างนี้ อีกไม่นานนะฮะสิ้นชาติ ผมบอกได้เลย แต่ณวันนี้เนี่ย ผมเต่านินจากับทีมงานเนี่ย กำลังดำเนินการอยู่สองเรื่อง หนึ่ง เรื่องที่ทำกิน ที่เจ้าหน้าที่รัฐเห็นไหมฮะดึงเรื่องดึงราวไว้สำรวจแล้วไปจับไปกุมไปล่าเขาใช้มาตราข้อเดียว ใช้กฎหมายข้อเดียวแต่กฎหมายอีกหลายๆข้อไม่เอามาใช้ แต่ทั้งที่คำสั่งคสช หกสิบหกทับสองห้าห้าเจ็ด ระบุชัดเจน ว่าคนที่อยู่มาก่อนปีสองห้าห้าเจ็ดเนี่ย และเป็นคนจนคนยากไร้คนไร้ที่ทำกิน ให้เขาได้อยู่ที่เดิมให้เขาทำกินต่อไป แต่ปรากฏว่าไล่จับแต่คนจนนะ นะตามกฎหมายที่เขาให้จับคนรวย ที่บุกรุกป่า แต่แม่งไล่จับแต่คนจน แต่คนรวยก็รักษาไว้ เพราะมันได้ประโยชน์ แล้วก็ดึงเรื่องดึงราวเข้ามา ยี่สิบสามสิบ ปี นี่คือความเฮงซวยครับความอัปรีจังไรของข้าราชการของเจ้าหน้าที่รัฐ บางพวกบางคน นะครับ แล้วก็กลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ในเรื่องที่สองที่ผมเดินอยู่ เราต้องการสองสามเรื่องแค่นั้นเองฮะหนึ่ง คนที่ไม่ใช่ พม่า และเขามีถิ่นที่อยู่ นะสามารถทำประชาคมได้สามารถตรวจสอบได้ คนเหล่านี้ต้องไปยกเลิกบัตรแรงงานให้เขาครับ เพราะเขาไม่มี บัตรประชาชนพม่าไม่มีทะเบียนบ้านพม่า นะครับสอง ให้เขาทำบัตรสิบปี นะครับ สาม กลุ่มที่ถูกจำหน่าย ให้เรียกมาตรวจสอบ ถ้าเขามีถิ่นที่อยู่จริงอย่างข้อที่หนึ่งเนี่ย นะก็คืนบัตรสิบปีให้เขา เพราะคนเหล่านี้สามารถที่มาทดแทนแรงงานที่ขาดแคลนได้เยอะแยะมากมาย ไม่ต้องไปอาศัยพม่า นะเผลอกัดเผลอกัด ทำลายประเทศไทยกลางใส่ประเทศไทยทำลายชาติทำลายเศรษฐกิจเหมือนกับเขมร ให้แม่งแดกยัดหาดีๆอยู่ วันดีคืนดีก็ออกมาท้าทาย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้เนี่ยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง ไม่ว่าระดับใดก็ตามเนี่ย ยังหูหนวกตาบอด ยังมองเห็น ขี้ดีกว่าไส้ ความชิบหายจะเกิดกับประเทศไทย ทั้งศึกภายนอกภายใน นี่ดีนะพม่าอ่อนแรงลงเพราะอะไรแผ่นดินไหว เป็นเพราะบุญญาธิการหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าเป็นเพราะเวรกรรม ถ้าบุญญาธิการก็ของประเทศไทยประเทศไทยก็เจอไปบ้างนะ มันเลยทำให้ประเทศชุลมุนวุ่นวาย นะครับโอกาสนี้ กลุ่มชาติพันธุ์น่ะ ถ้าจับมือกันทุกกลุ่มนะครับ โอกาสนี้คือโอกาสนะฮะ ถ้าคุณฉกฉวยโอกาสนี้ถล่มเต็มที่เนี่ยคุณยึด อาณาจักรของใครของมันได้เลย นะครับเขมรก็ออกมาท้าหญิงหญิงอยู่ ภาคใต้ก็วางระเบิด นะเห็นไหม นี่คือความวุ่นวายในประเทศไทย เนาะ เพราะอย่างนั้นถึงอย่างไรก็ตามนะผมเต่านินจา ก็ยังเดินหน้านะจะทำสองเรื่องนี้ คือเดินเรื่องอที่ทำกิน นะสองเดินเรื่องของบัตรชาติพันธุ์ นะครับ เรากำลังดำเนินการอยู่ ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าตราบใดที่ผมยังมีแรง นะ แล้วก็ได้รับกำลังใจและแรงหนุนจากพ่อแม่พี่น้อง บางครั้งที่ผมเดินช้าเพราะผมไม่มีตังค์บอกตรง นะ ช่วงที่ผมเงียบหายไปบ้างอะไรบ้างเนี่ยไปทำงานหาตังค์ก่อน นะหาเงินก่อน นี่ก็ไม่มีตังค์ กำลังจะขายโรงสีอยู่เนี่ยนะ ก็ยังไม่มีใครซื้อ ถ้ามีใครจะซื้อก็แจ้งมาหน่อยนะ โรงสีเครื่องขนาดกลาง นะครับสีได้วันละสามตันห้าตันสิบตันได้ นะครับ เป็นเครื่องที่มีมาตรฐานที่ดี <coughs> ขายไม่แพงนะครับ ไม่ถึงแสน เพราะต้องการเงิน เงินที่ได้มาก็จะเอามาเดินงานช่วยเหลือพี่น้องชาติพันธุ์ช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนรากหญ้านี่แหละครับ ถ้าช่วงไหนไม่มีเงินผมก็เดินงานช้าหน่อยไปไหนไม่ได้เพราะไม่มีตังค์ไง เพราะรถผมไม่ได้เติมน้ำ และผมก็ไม่ได้กินแกลบ แล้วก็ไม่สามารถไปกางเต็นท์นอน ตามข้างทางได้ นะครับ มันก็ต้องใช้เงิน นะ ก็บอกกล่าวมายังพ่อแม่พี่น้อง ให้รับรู้รับทราบกัน แต่ใดๆก็ตามผมฟันธง นะครับ ตึกสตงถล่ม มันทุจริตอย่างแน่นอน นะ เพราะฉะนั้นเราติดตามดูกันต่อไป นะแต่ก็เชื่ออีกแล้วครับว่า ไม่สามารถจับปลาใหญ่ได้ ถ้าจะโดนก็ปลาซิวปลาสร้อย ประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้ฮะมันจึงพินาศชิบหายไง นะ ก็ออกมาบอกกล่าวกับพ่อแม่พี่น้องเท่านี้ สวัสดีสวัสดีครับ